ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมนะฮะ พี่จ่านะครับนะ อยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่านะครับ ที่ได้ยินเสียงซ่าๆ อยู่หั่นก็คือเป็นฝายน้ำล้นครับผมนะ ฝนตกแฮง 2-3 มื้อนี่น้ำมาแบบ นะฮะ ปลากระโดดด้องแด้งด้องแด้งนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันแล้วกันนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่ต้องอิหยังมากมายดอกนะครับ เป็นเมนูข้าวปุ้นนะ เป็นเมนูข้าวปุ้นน้ำยาป่าแซ่บๆ อยู่ในหม้อพี้แหละ น้ำยาป่าก็ได้นะ ใส่ตีนไก่ ใส่ตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นปลาพี่น้อง น้าเพิ่นเฮ็ด <laughs> เอาตีนไก่ลงก่อน พี่น้องเบิ่งกับผมพู้นนะ โอ้ ตีนไก่สามขาก็เต็มจานแล้วบัดนี้ เอา แล้วก็ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นปลา โอ้ หอม อันนี้เป็นปลานิลนะ น้าเพิ่นเอาปลานิลเฮ็ดแซ่บๆ บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้องนะ เบิ่งพู้นนะ เอา โอ้ ใส่เข้าไปเลยครับผม เอา อู้ หอม <laughs> ป๊าด ถาดบักใหญ่บัดเนี่ย สิเบิดบ่เนี่ยพี่น้องเอ้ย ผักกับเฮานะครับนะ บ่ว่าจะเป็นผักอีตู่นะครับ แล้วก็เป็นผักชีลาว มาเดี๋ยวผมเอาอัน โอ้ ลืมบักถั่ว เอา เดี๋ยวปาดบักถั่วใส่กันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปาดสดๆ เลย เอา สดๆ เลยมื้อนี้ เอาบักแตง เบิดเมือง <laughs> แต่ว่าเสียงน้ำแห้งๆ นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวเด้อ กินแบบสดๆ จังซี่ล่ะมื้อนี้ บ่ต้องอิหยังมากมาย เอา เบิ่งครับผม ผักมาเป็นถาดเป็นสวนคือเก่านะ โอ้ ลืม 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 ลืมพี่น้อง เป็นน้ำพริกกากหมูนะครับนะ จากบ้านเลขที่ 11 นะครับ เพิ่นส่งตรงมาให้ผมนะ โอ้ ผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่า บรรจุภัณฑ์เพิ่นนี่เฮ็ดมาดีดี เพิ่นส่งมาให้ผมหลายๆ นะครับ เอาห่อน้อยแกะก่อนก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะ นะ เดี๋ยวผมสิเอามาเทใส่เลยก็แล้วกันนะ มันกินได้หลายรูปแบบนะ แต่ว่าพี่จ่าลองเอามากินกับข้าวปุ้นเบิ่งก็แล้วกัน เอา นี่ <laughs> เต็มถาดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอา แต่ว่าของเพิ่นเฮ็ดมีเป็นหลายรสเด้ นี่ อันนี้ก็กระปุกนะครับ แล้วก็แบบนี้อีกนะ นี่ เพิ่นเฮ็ดสูญญากาศมาดีดีนะ ซีลสูญญากาศมา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้พี่น้องไปสอบถามมึงเองเด้อ รับรองว่าแซ่บกันแล้วกัน <laughs> มาพี่น้องมา ความเผ็ดกำลังพอดีเลยนะ โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้องนะ เผ็ดกำลังพอดี ได้ความหอมของแคบหมู โอ้ มันต้องลองเอาไปกินกับข้าวสวยมั้ง ผมว่าจะเข้ากันนะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันกินได้กับหลากหลายรูปแบบ พี่จ่าก็เลยเอามาลองกินข้าวปุ้นเบิ่ง โอ้ หอม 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 ข้าวก็กำลังเขียวนะ กำลังแตกท้องมัน เขาเอิ้น ซุปเปอร์ ป๊าดโธ่ จากผมเผ็ดน้ำพริก อันนี้หรือสงสัยผมเผ็ดอันน้ำข้าวปุ้นอะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเผ็ดน้ำข้าวปุ้นมากกว่านะ เปื้อนแน่มอมแมมแน่กะอย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เปื่อย ถ้ามันเปื่อยนี่ผมอมฮูดอมฮูดแล้วพี่น้อง <laughs> สะใจแฮง ข้าวปุ้นมื้อนี้ คันว่าพื้นอยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่กินหยังก็แซ่บนะ เอาบักแตง มาเด้อทางพุ้นเด้อ โอ้ เผ็ด เขาเจ้ามานานะครับ อ้าว โถ่ ป๊าดโถ่ เผ็ดแฮงอีหลี สงสัยผมเผ็ดน้ำข้าวปุ้น คิดว่าน่าจะเป็นนำน้ำข้าวปุ้นแหละ โอ้ คำสุดท้ายก็แล้วกันพี่น้อง เผ็ด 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 เปื้อนแน่กะย่ามันมื้อเนาะ เอาพี่น้อง เอาละ เผ็ด ซุมื้อนี้ผมกินเผ็ดบ่ค่อยได้แล้ว จักเป็นหยังนะ คือเฮียมักอยู่เผ็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้กินบ่ค่อยได้แล้ว สาธุ เอาพี่น้องนะ เอาละนะครับ เป็นข้าวปุ้นนะ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเนี่ย ป่าคักป่าแน่ ป่าอยู่กลางทุ่ง มันอาจจะฮกแน่ อาจจะบ่สวยงาม ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับ อ่ะ จั่งใดก็ฝากแน่กันแล้วกันนะครับนะ ของบ้านเลขที่ 11 ครับผมนะ เป็นอันน้ำพริกกากหมู เขาเจ้าเฮ็ดดีๆ นะครับนะ จั่งใดก็เดี๋ยวพี่จ่าถิ่มลิงก์ไว้ให้กันแล้วกันนะครับนะ เอ้า สุดท้ายก็นะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่จ่าขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาพบพ้อกับผมนะฮะ พี่จ่าในมื้ออื่นหรือมื้อต่อๆ ไปนะครับ ว่าจะมีเมนูอิหยังมานำเสนอแบบนี้ให้พี่น้องได้แซ่บๆ ได้กลืนน้ำลายคือเก่านั่นล่ะนะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม